เอาเจอ rank พันห้าสามห้าครับผม เอาแล้วมีโอกาสขึ้น rank พันห้าแล้วถ้าชนะนั้นนี้เท่าไหร่แล้วปั่นโค้งๆสวบเข้าให้โอ้โหตุดจังหวะนี้ยังไงตบเข้ากลางเลวันจิ้มง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวมาไงเดี๋ยวมายิงเรียบร้อยเลยสองหนึ่งครับขอแบบโค้งๆมาลูกนี้โรนัลโดตามนัดดี มาดิพันห้าอยู่แค่เอื้อม โอเคลุยแล้วนะปึ๊บไป อาวีผมไม่เล่นนะจานวันนั้นผมรอจนหลุดเกม เอาเจอ rank พันห้าสามห้าครับผม เอาแล้วมีโอกาสขึ้น rank พันห้าแล้วถ้าชนะนั้นนี้แต่มาถึงวารานหัวตก เบคเคเบอร์มาช่วยหน่อย ดูทีมมาหน่อย สี่สองหนึ่งสามนะครับทีมเขาโอ้โหก็จัดหนักจัดเต็มอะวารานเดลิตนะฮะ
こちら今日の昼間の天候は晴れです。
เอาละครับของเราเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนนะครับ
予報通りすっきりとした空の下、えー、ゲームが行われます。
บุกจากซ้ายไปขวานะฮะในชุดสี แดงน้ำเงินนะฮะของบาซ่านะครับ
このゲームの解説はおなじみ元日本代表さんです。どうぞよろしくお願いいたします。
ครับ Mutis Channel เขี่ยบอล
よろしくお願いします。
เอาละครับเมสซี่เกี่ยว
対応。
หมาสวยเมสซี่ยังไงตัดเข้าในแล้วปั่นโค้งๆสวบเข้าให้โอ้โหกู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 
抜けるか。
ใครว่าสวยหัวใจรัวๆฮะจังหวะนี้ โอ้โหส่งจุ๊บหน่อยครับเรเนเมสซี่ฮะ
コントロール上手でしたね。
โอ้ไม่ให้ดูอีกโอ้โหไม่ยอมให้ดู เกินไป
これは早い段階で先制しました。
ได้ได้ไม่ให้ดูใช่ไหม
いや、大きいですね、このゴール。
กะบูโน่เฟอร์นันเดสยกไปด้านนู้นแล้วคาร์ลอสหลุดนะฮะ
スルーパス変えた。
คาร์ลอสหลุดจังหวะนี้ยังไงตบเข้ากลางเลวันจิ้มง่ายๆเลยครับ
シュート。
โอ้จะดูครับช้าไม่ให้ดูเหมือนกันครับโอ้โหจะดูเหรอไม่ให้ดูเหมือนกัน
同点、ゲームゲームをリセットします。
ตัวสุดท้ายเหรอนูเนสแบ็คขวา
これはもう相手チームがどこをケアしているのかがわからないような
ชึบ เออจานฟาวฟาวเล่นแรงโอ้โหจาน
カウンターの選択でした。
สาดยาวขึ้นมาครับ
アリソンからレバンドフスキー。レバンドフスキーさあセンターへ出るか。
พักอกออกมาลง เดี๋ยวระวังกลางโอ้โหแล้วเนย์มาร์จูเนียร์เก็บได้เนย์มาเนย์มาหลุดมาเนย์มาไงเนย์มายิง
スタかわす。シュート。
เรียบร้อยเลยสองหนึ่งครับโอ้โหโดนนำ อู้งานเข้าเลยครับแบบนี้ โอ้ย
試合をひっくり返します。
แล้วโดนพลิกนำสองหนึ่งครับ จะขึ้นมาห้าหรือจะล่วงมาพันสี่ต่อเนื่อง
ネイマール、君のドリブルでした。
ไปตรงกลางซีเมนต์ซีเมนต์แย่ง
でしたね。
ปูนซีเมนต์แย่งหน่อยโอ้ไม่ได้เซบอน
そうですね。しっかりゴール前。いや、このチームの
โยนมาลูกนี้แล้วหมดเวลาก่อนครับสองหนึ่งครึ่งแรกครับ
まずはイールです。両チーム
พันห้าต้องมาครับพันห้าต้องมาเออ
いやー、試合の流れって恐ろしいですよね。
ไปครับเริ่มเกมครึ่งหลังครับทางด้านฝั่งเขาเป็นเขี่ยบอลบ้างขวาสุดเติม
このまま追加点が生まれるの彼が点を取れないけど取りに行かなきゃ
ไปครับจาโดนซานโชถึงซานโชเอง
その辺のね、バランスをどう見ていく
ซานโชเองซานโชขอแบบโค้งๆมาลูกนี้โรนัลโดตามนัดดี
一番マネジメント
มาดิพันห้าอยู่แค่เอื้อม พันห้าอยู่แค่เอื้อมแล้วสู้จะไป
追いつきます。
เออไม่ให้ดูไม่เป็นไร
焦らずにね、落ち着いたヘディングシュート、もうこのレベルになってくると、
ส่งเข้ากลาง เฮ้ยระวังตัววิ่งระวังตัววิ่งแล้วบูโน่ยิงโอ้โหง่ายไปไหม
試合で多くなってっていうのは。
โอ้เอาเลยครับตอนนี้สกอร์ไหลมา สามสอง ครับ โดนพลิกนำอีกแล้ว อย่าไปหยองอย่าไปหยอง ค่อยเติมฮะแล้วเราหลุดง่ายเลยอะแบบเนี้ย มาจูเนียร์ล็อกมาหนึ่งล็อกแล้วไงลองปั่นแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสี่สอง โดนจับแล้วโอ้โหไม่ไหวว่ะ คาร์ลอสโยนยาวไป โรนัลโดถึง โรนัลโดเจอมาควินยอสโรนัลโดเก็บได้โรนัลโดเอง โรนัลโดตัดเข้าในแล้วโรนัลโดเปิดมาลูกนี้ซีเมนโขกเรียบร้อยมาดิ โอ้โหจัดไป ปูนซีเมนโอ้โหแต่ว่าไม่ทันแน่เลยครับ สกอร์แบบนี้ไม่น่าทันนะ โอ้แล้วสี่สามครับ
今のはあっという間に決まってしまいましたね。これはお手本のような綺麗なカウンターですよね。前線。
เรียบร้อยน่าจะจบไว้แบบนี้ไม่น่าเหลือ ปั๊บ
あといってんですからね。
ไปไหนไปไหนเนี่ยมา
いってほしいですね。ここまで来たら。
อะไรเปิดไรเนี่ยมาเรียบร้อยครับจบเกม สี่สาม ครับ โอ้โห สอบตกครับแบบนี้สอบตก สามโอ้จบอ่ะแพ้ไฟชาโปไปอ่ะ โอ้ลงมากี่แต้มอ่ะ เก้าแต้มนะครับลงมาเก้าแต้ม โอ้ลงเยอะจัด หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ